ขออนุญาตนิดนึงได้ไหมคะ นะคะขออนุญาตนิดนึง จริงๆแล้วเนี่ยรายชื่อ การ ขอให้มีการปล่อยบุ้งและก็ ใบปอและก็อีก31นักโทษทางการเมืองเนี่ยนะคะจริงๆคนเหล่านี้รวมทั้งพวกเราที่มาตรงนี้ไม่ได้ดื้อรั้นหรือดื้อแพ่งต่อรัฐเนาะแต่เราอยากให้ย้อนกลับไปที่รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนะคะในมาตราที่ 29 วรรค 2 และ 3 เขียนไว้ชัดเจนว่าตราบใดที่ศาลยังไม่พิพากษานะคะผู้ต้องหาก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ เราอยากให้ย้อนกลับไปที่ตรงนั้นนะคะและการที่ผู้บังคับใช้กฎหมายเคารพกฎหมาย นั่นก็คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าประชาชนสามารถที่จะเคารพกฎหมายได้ถ้าต่างฝ่ายต่างเคารพกฎหมายซึ่งกันและกันมันคือซอฟต์พาวเวอร์นะคะมันคือการเดินมาถูกทาง เราคงไม่ลืมสิ่งที่โลกพูดกันเนาะ No justice no peace ที่ไม่ใช่วาทกรรมหลักลอยแต่เป็นความจริงว่าถ้าไม่มียุติธรรมมันจะไม่มีสันติภาพ และเราก็เชื่อว่า เราไม่ต้องจ่ายแพงถึงขั้นให้บุ้งและก็ใบปอต้องเสียชีวิตไปจากความเจ็บป่วยนะคะจากการเรียกร้องความเป็นธรรมนั่นเป็นราคาที่เราจ่ายแพงเกินไปและไม่ควรจะถึงวันนั้นก็เลยอยากจะให้ผู้ใหญ่ ในกระบวนการยุติธรรมรับรู้ว่านี่คือการยืดแข้งของประชาชนแต่นี่คือการเดินตามกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งพวกคุณเป็นคนเขียนกันนะคะประเทศนี้ใช้รัฐธรรมนูญเปลืองแต่ว่าเราไม่เคยที่จะใช้มันเพื่อปกป้องผู้คนในประเทศนี้และเราหวังว่าบุ้งและใบปอจะไม่เป็นเหยื่อของรัฐธรรมนูญจอมปลอมถ้าสมมติว่าเขาเกิดการสูญเสียขึ้นมานี่คือรัฐธรรมนูญจอมปลอมที่ไม่ได้ปกป้องประชาชนแค่เขียนเพื่อให้เป็นช่องทางของผู้ใหญ่เข้าสู่การเสวยอำนาจเท่านั้นเอง เราหวังว่าประธานศาลฎีกาซึ่งเป็นหนึ่งในผู้บังคับใช้กฎหมายและกระบวนการยุติธรรม จะลึกซึ้งกับเรื่องนี้แล้วก็นำไปทบทวนนะคะ ด้วยความศรัทธาค่ะ
สื่อต่อประธานศาลฎีกาครับที่สำนักงานประธานศาลฎีกาบริเวณสนามหลวงท่านผู้ชมครับ
เราเก่งแล้วว่าเราเดินถอยหลังรอบ
แล้วก็สะดุดล้ม
เออสวย